สวัสดีค่ะ อาลัยนายแพทย์สัมพันธ์ ผอ.โรงพยาบาลจอมทองเสียชีวิตแล้ว วันที่ 12 กันยายน 66 มีรายงานว่าทางประชาชนและข้าราชการหน่วยงานต่างๆ ในอำเภอจอมทองต่างพากันแสดงความเสียใจ อาลัยกับการจากไปของนายแพทย์สัมพันธ์ ก๋องเงิน ผอ.โรงพยาบาลจอมทองเชียงใหม่ โดยท่านได้เสียชีวิตที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่ 11 กันยายน 66 ทางด้านทีมงาน ยานพาหนะโรงพยาบาลศูนย์อุดรได้นำร่างของผอ.กลับเชียงใหม่ โดยตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลาบำเพ็ญบุญ วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ โดยโซเชียลหลายเพจต่างพากันแสดงความเสียใจกับการจากไปของผอ.ดังกล่าวจำนวนมาก รวมทั้งข้าราชการประชาชนในอำเภอจอมทอง ซึ่งผอ.ดังกล่าวเป็นที่รักของประชาชนและเพื่อนข้าราชการหลายหน่วยงานและท่านผอ.จะปลดเกษียณอีกไม่กี่วันนี้ด้วยแต่ก็ต้องมาจากไปเสียก่อน ทั้งนี้มีรายงานว่าท่านผอ.ได้ไปร่วมงานเลี้ยงที่จังหวัดอุดรเมื่อวันที่ 11 กันยายน 66 แล้วเกิดอาการสำลักอาหารขนมเข่ง เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น ทางผู้ร่วมงานได้รีบนำส่งโรงพยาบาลอุดร ได้ทำการ CPR ท่านผอ.ประมาณ 40 นาทีแต่ก็ไม่เป็นผล ท่านผอ.ได้เสียชีวิตในที่สุด ซึ่งท่านจะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายน 66 นี้ ขอแสดงความอาลัยค่ะ ขอบคุณมุมข่าวค่ะ